เอาละครับ เรามาเริ่มกันที่ด้านหน้ารถนะครับ ตัวนี้นะครับ ไฟหน้านะครับ จะเป็นไฟหน้าแบบ multi-beam นะครับผม ตัวนี้นะครับมาพร้อมระบบ Active Light System นะครับ เป็นระบบโคมไฟหน้ารถตามการเลี้ยวของพวงมาลัยนั่นเองนะครับ ตัวนี้นะครับยังไม่พอนะครับยังมีระบบ Cornering Light นะครับ ระบบเพิ่มความส่องสว่างขณะเลี้ยวโค้งนั่นเองนะครับ ดีมากๆเลยนะครับ ยังไม่พอนะครับยังมี Ultra Red การส่องสว่างได้ไกลถึง หกร้อยห้าสิบ เมตรมาอีกนะครับผมตัวนี้ก็เพิ่มความปลอดภัยในการขับขี่ตอนค่ำคืนนะครับผมยามค่ำคืนนี้เป็นกระจังหน้าแบบ
ก็มาต่อที่กระจังหน้านะครับ
Diamond Grille นะครับผมมาพร้อมตาสัญลักษณ์ Benz นะครับ เพิ่มความสวยงามและเรียบหรูมากนะครับ ตัวกระจังหน้าชุดนี้นะครับ
ตัวนี้นะครับจะเป็นล้อนะครับ
ลาย multi-spoke มาพร้อมกับขนาดนะครับ
นี่ครับ
ยี่สิบเอ็ดยาง Tire Fit นั่นพร้อมอุปกรณ์
นิ้ว
ปะยางฉุกเฉินท้ายรถนะครับ
ฝากระโปรงหน้านะครับ Power Dome นะครับ ตัวนี้ออกแบบมาเพื่อตอบโจทย์นะครับการประหยัดน้ำมันนะครับผมตัวนี้นะครับ
ปาดเปรียวนะครับผม ในส่วนของกระจกมองข้างนะครับ ตัวนี้นะครับจะมีระบบ Blind Spot ให้ด้วยนะครับผมระบบตัวนี้นะครับก็จะ Blind Spot จะเป็นระบบช่วยเตือนนะครับ เวลามีรถจะแซงทางด้านซ้ายด้านขวานะครับผมตัวนี้จะมีเสียงสัญญาณเตือนติดๆนะครับภายในตัวรถนะครับ ตัวนี้ก็ช่วยเพิ่มความปลอดภัยให้กับลูกค้ามากยิ่งขึ้นนะครับ แล้วก็มี Keyless Go นะครับระบบเข้าออกรถโดยอัตโนมัตินั่นเอง หรือล็อกรถเปิดรถอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้นะครับ Multi Function เอ เอ็ม จี นะครับ Steering Wheel นะครับผมมาพร้อมกับระบบเกียร์ ไนน์ จี Tronic นะครับตรงพวงมาลัยนะครับเพิ่มความสะดวกสบายในการขับขี่นะครับและเพิ่มอรรถรสในการขับขี่เช่นเดียวกันนะครับผม ในส่วนของหน้าจอ เอ็ม บี ยู เอ็กซ์ ตัวนี้นะครับ ขนาดนะครับจะอยู่ที่ สิบสองจุดสามห้า นิ้วเลยทีเดียวนะครับ ใหญ่มากเลยนะครับตัวนี้นะครับ เล่นเป็นระบบแบบ touch screen เลยนะครับ ใช้นิ้วสัมผัสก็ได้หรือว่าบังคับที่พวงมาลัยก็ได้นะครับ ตัวนี้นะครับปุ่ม touch control นะครับ มาพร้อมกับระบบ touch pad นะครับตรงคอนโซลกลางตัวนี้นะครับ เพิ่มความสะดวกสบายในการใช้นะครับผมตัวนี้นะครับแค่นี้พอนะครับ มาพร้อมกับเครื่องเสียง Burmester นั่นเองนะครับฟังเพลงกันไปแบบเพลินๆหูเลยนะครับ
ตัวนี้ให้ความนุ่มนวลและ
นิ่มนวลไม่มีเสียงแตกเสียงอะไรเลยนะครับ ตัวนี้นะครับ Burmester ตัวนี้นะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นที่ปรับเบาะไฟฟ้า Fully Set นะครับได้สามตำแหน่งนั่นเองนะครับคอนโซลกลางนี้จะได้เป็นช่องแอร์นะครับเป็นสี่ช่องเลยนะครับ ตัวนี้ระบบ Dynamic Select นะครับ แล้วก็ Parking Assist นะครับ ระบบช่วยจอดอัตโนมัติมีครบนะครับ Navigator Map นะครับ นี่มีที่รองด้วยนะครับ แท่นรองมือนะครับ เวลาเราใช้อะไรอย่างเงี้ยครับ จะได้ ไม่เมื่อยนะครับอันนี้เพิ่มความสะดวกสบายให้คุณลูกค้านะครับมี wireless charge ให้ด้วยนะครับผมไฟ ambient light นะครับตัวนี้ อยู่รอบห้องโดยสารนะครับหกสิบสี่เฉดสีเลยทีเดียวนะครับผมจุดขายของ Mercedes-Benz เลยนะครับตัวไฟตัวนี้ด้านหลังนี้จะมีแอร์ปรับอุณหภูมิได้นะครับ
นี่ panoramic sunroof นะครับปรับเปิดปิดแบบไฟฟ้ากันเลยทีเดียวนะครับเอาละครับเรามาดูในส่วนของท้ายรถกันบ้างนะครับ ตัวนี้นะครับไฟท้ายนะครับเป็น แอล อี ดี นะครับผมเพิ่มความคมชัดนะครับมาพร้อมกับรุ่นรถนะครับ GLE สามร้อยนะ D ครับผมตัวนี้จะเป็นเครื่องดีเซลนะครับ
Hand Free Assist นะครับเตะเปิดปิดนั่นเองนะครับ
เพียงแค่ลูกค้านะครับกุญแจอยู่กับตัวนะครับ แล้วก็ปั๊บ นี่ เรียบร้อยครับผมเปิดเรียบร้อย เวลาปิดก็ จะจะกดปุ่มนี้ก็ได้นะครับ หรือว่าจะใช้เท้าเตะเปิดปิดได้เหมือนเดิมนะครับ นี่ครับที่เก็บสัมภาระด้านหลังกว้าง มากๆเลยทีเดียวนะครับ จักรยานนี้เอาไปนอนสักสองสามคันยังได้เลยนะครับ ไม่พอนะครับ สามารถพับเก็บได้ด้วยนะครับพับออกออกแบบ Aerodynamic นะครับ
ด้านข้างนะครับ นะครับตัวนี้
ตัวนี้ก็ลดแรงเสียดทานลมนะครับผมตัวนี้จะช่วยประหยัดน้ำมันมากยิ่งขึ้นนะครับ ตัวนี้จะราคาอยู่ที่ห้าล้านสามแสนห้าหมื่นบาทนะครับถือว่าไม่แพงนะครับผม สำหรับลูกค้านะครับเจ้าของกิจการผู้บริหารนะครับ สนใจนะครับทักแชทมาได้เลยคนที่กำลังตามหาสีขาวนะครับ เดี๋ยวน้องชายจะบริการเต็มที่นะครับ ตัวนี้ไม่ต้องห่วงนะครับ ลูกค้าไม่สะดวกก็เดี๋ยวนำรถไปให้ได้นะครับ วันที่ทำสัญญาผ่านสามารถส่งรถไปให้ถึงบ้านเลยนะครับผม